กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชจักรมี2โครงการ อนุท่านพลเรือเอกธนิกิติอัมพลนะครับ รายงานประชุมครั้งนั้นท่านพลโทจเรศักดิ์อานุ ที่พักไปของปี 64 นะครับ ของกรุงเทพมหานครกับการดำเนินการเพื่อ จะทำรายงาน
วันนี้คณะกรรมาธิการติดตามการบริหารงบประมาณวุฒิสภาในครั้งนี้เนี่ย ที่จริงไม่ใช่การประชุมครั้งแรกเรามีการประชุมหรือเป็นการสร้างการรับรู้ให้กับแล้วก็เราได้จัดให้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูล และรับฟังความคิดเห็นครั้งนี้เนี่ยผมต้องกราบเรียนว่า ก็สำนักงบประมาณซึ่งจะเป็นหน่วยงานที่สำคัญในการที่จะมีการพิจารณาดำเนินการผมต้องขออนุญาตกราบขอบพระคุณทุกในเชิง วิชาการที่คณะกรรมการติดตามบริหารงบประมาณได้ดำเนินการ
ในระดับชาติเนี่ยเราก็มีแผนแม่บทแผนยุทธศาสตร์ชาติแผนแม่บทนะครับ พอลงมาในระดับพื้นที่เนี่ยเรามี
จนถึงหน้าที่ 9 นะครับ ในหน้าที่ 9 มีประเด็นข้อสังเกต ของอนุนะครับ การเปลี่ยนแปลงนักวิชาการและเลขานุการประจำคณะกรรมาธิการ
การก็ถือว่าเป็นประโยชน์ นะครับ แล้วก็ในช่วงปิดท้ายเนี่ยหลังจากที่จังหวัดได้เสนอข้อมูล
ใหญ่ในการสร้างความเข้าใจร่วมกันนะครับ ต้องระบุนะครับ เอาเวลาที่จะเริ่มดำเนินโครงการตามแผนผู้ว่าการจังหวัด
ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงิน แล้วก็ตามมาตรา 8 ด้วยครับ